หน่วยลาดตระเวนรถ สวัสดีแอมเบอร์วันนี้ยุ่งไหม เกิดอะไรขึ้นแอมเบอร์ เบบี้แอมเบอร์เล่นอยู่แถวนี้แต่ตอนนี้เธอหายไปไหนไม่รู้ อย่าเพิ่งกังวลไปเลยแอมเบอร์เรียกหน่วยลาดตระเวนรถมาช่วยดีกว่า สวัสดีทุกคน แอมเบอร์ต้องการความช่วยเหลือดูเหมือนว่าเบบี้แอมเบอร์จะหายไปจากโรงพยาบาล เธอช่วยหน่อยได้ไหม เยี่ยม ไปกันเลย รีบหน่อย เธอเริ่มค้นหาตรงนี้นะแฮกเตอร์เผื่อว่าเบบี้แอมเบอร์ออกจากโรงพยาบาลตอนที่ไม่มีใครเห็น หน่วยลาดตระเวนรถอยู่ที่นี่แล้วแอมเบอร์ บอกพวกเขาสิว่าเกิดอะไรขึ้น เบบี้แอมเบอร์นั่งเล่นลูกบอลอยู่ตรงนี้หลังจากนั้นเธอก็หายไป มันแปลกมาก อืมไม่อยู่ในนั้น ตรงนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน เออเบบี้แอมเบอร์จะอยู่ที่ไหนได้บ้างนะเรามาดูกันว่าเฮกเตอร์ค้นหาเป็นยังไงบ้าง ได้ข่าวอะไรบ้างไหมเฮกเตอร์ช่างน่าสงสัยจริงๆ เธอน่าจะได้เบาะแสบางอย่างนะแมท
มาโฮเปปา
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากลูกบอลกระเด้งไปโดนเตียงเข็นอันนี้ นั่นมันห้องเก็บเวชภัณฑ์เธอไม่อยู่ในนั้นแน่ๆ เงียบๆได้ยินไหม มีเสียงออกมาจากในห้อง เป็นความคิดที่ดีแฟรงค์ลองผลักประตูเข้าไป ระวังนะเบบี้แอมเบอร์กล่องยาหล่นลงมาด้านหลังประตู นั่นละที่เธอเปิดประตูไม่ได้ ผลักเข้าไปแฟรงค์ เธอเปิดได้แล้วแฟรงค์
อ่าฮะอือฮึ
ปลอดภัยนะเบบี้แอมเบอร์ เธอทำสำเร็จหน่วยลาดตระเวนรถบอกให้เฮกเตอร์รู้ด้วยว่าเราเจอเบบี้แอมเบอร์แล้ว
อ่าฮะ ฮะ
ขอบคุณมาก แล้วเจอกันคราวหน้า หน่วยลาดตระเวนรถ แมท เพื่อนของเรายังคงหลับอยู่ เดี๋ยวนะ แปรงทาสีนั่นกำลังทำอะไรเขา เขากำลังจางหายไป แมท แมทตื่นเร็ว
What?
แมท ขอบคุณพระเจ้าที่นายตื่นขึ้นมา นายกำลังถูกทาด้วยแปรงล่องหน
What? Uh-uh.
ฉันบอกนายเลยนะ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่นายจะลาดตระเวนคาร์ซิตี้
Uh-uh.
แฟรงค์มาแล้ว เขาอาจจะช่วยแมทได้
What?
โอ้ไม่ แมทกำลังมีปัญหาในการบอกให้แฟรงค์รู้ว่าเขาอยู่ตรงนั้น นายต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้แฟรงค์รู้นะแมท เยี่ยม ตอนนี้แฟรงค์รู้แล้วว่าเป็นนาย ระวังด้วยเฮกเตอร์ อย่าร่อนลงจอดบนตัวแมท มีใครบางคนเอาสีล่องหนมาทาแมทตอนที่เขาหลับ นายเพิ่งจะเห็นไทเลอร์สุ่มทาสีล่องหนงั้นเหรอ พวกนายออกตรวจหน่อยดีกว่า เฮกเตอร์เห็นไทเลอร์เขาอยู่ข้างนอกสนามเด็กเล่น ได้เวลาตามจับเจ้ารถจอมซนกันแล้ว เขาอยู่นั่น แฟรงค์ แมท เฮกเตอร์ เจอไทเลอร์อีกแล้ว โอ้ไม่ ไทเลอร์เห็นนาย จะทำไรแฟรงค์ทำไมไม่ไล่ตามไทเลอร์ เดี๋ยวก่อนนะทำไมไทเลอร์หยุดรถ ฉันคิดว่าเขากำลังจะหนีซะอีก ฉลาดมาก แมทปิดไฟของเขาแล้วล่องหนจับไทเลอร์ แฟรงค์บอกว่าเขาจะลองล้างสีล่องหน โดยใช้ท่อดับเพลิงของเขานะแมท แมทดีใจมากที่ปรากฏตัวขึ้นมาได้อีกครั้งขอบคุณนะแฟรงค์ และตามจับไทเลอร์ได้ดีมากเฮกเตอร์ แมทอยากจะขอบคุณนายด้วยนะไทเลอร์ เขาคงไม่สามารถจับนายได้ถ้าเขาไม่ถูกทาด้วยสีล่องหนเวรกรรมตามทันนะไทเลอร์ แล้วเจอกันคราวหน้านะ สวัสดีทอมสวัสดีเบบี้ทอมโอ้แย่จังนายดูไม่ดีเลยนะทอม เป็นไข้ใช่ไหมฮะ หายไวๆนะแต่นายมีลูกค้ารออยู่นะถ้าแบบนี้นายทำไม่ไหวแน่งั้นเราจะทำยังไงดี ใช่แล้วเบบี้ทอมเรียกหน่วยลาดตระเวนรถกันเถอะฉันมั่นใจว่าพวกเขาช่วยเราได้แน่แน่ สวัสดีทุกคน ทอมต้องการความช่วยเหลือที่อู่ของเขา เขาไม่สบาย แต่มีลูกค้ามารอข้างนอก ช่วยเขาหน่อยได้ไหม เยี่ยมงั้นไปกันเถอะ ฉันคิดว่านายควรเข้าไปข้างในนะทอมอาการอาจแย่ลงได้ถ้านายได้รับความเย็นหน่วยลาดตระเวนรถจะจัดการให้เอง
Va bene, ba bo bo.
เป็นไอเดียที่ดีนะแมทเฮกเตอร์นายบินไปที่โรงพยาบาลเพื่อตามแอมเบอร์มารักษาทอมให้หายป่วยได้ไหม เอาล่ะทุกคน
Oh.
ได้เวลาแสดงฝีมือด้านช่างกันแล้ว
Ah.
Uh-uh.
มาเล่วันนี้มีปัญหาอะไรเหรอ
Ah,
ใช่แล้วมีรอยที่กันชน แต่ฉันมั่นใจว่าหน่วยลาดตระเวนรถช่วยได้แน่ๆ
Alaba hala.
Huh?
ถูกต้องแฟรงค์มาเล่สกปรกมากๆนายล้างเขาก่อนที่จะซ่อมรอยนั้นได้ไหม
Ah.
Huh huh.
P.
เยี่ยม ตอนนี้มาซ่อมรอยนั้นกัน
Oh.
ทอมมักจะใช้ยางปั๊มสูญญากาศ
Oh.
เรามาลองกันดีไหมแฟรงค์
Mm-hmm.
ทำได้ดีมากแฟรงค์ มาเล่ ตอนนี้เราซ่อมนายเสร็จแล้วนะ เอาละได้เวลาลูกค้าคนต่อไปแล้ว สวัสดีเจอรี่ อะไรทำให้นายมาที่นี่นะวันนี้ โอ้ นายยางแบนงั้นเหรอ
Oh.
หน่วยลาดตระเวนรถจะช่วยนายเอง เยี่ยม ถอดยางที่แบนออกมาเถอะ โอ้โอน็อตหล่นหายไปไหน แฟรงค์นายเห็นบ้างไหม
Oh. Mm-mm.
เป็นไอเดียที่ดีแมท คราวนี้เราก็มองเห็นน็อตได้ง่ายขึ้น นายเจอแล้วแมท คราวนี้เราก็ไปเอาล้อใหม่มาเปลี่ยน ซ่อมรถลูกค้าเสร็จไปอีกคัน ลาก่อนนะเจอรี่ ดูเหมือนเราได้ช่วยรถทั้งหมดเลยนะ
Ah.
และเฮกเตอร์ก็ทำภารกิจของเขาสำเร็จด้วยเหมือนกัน ทอม แอมเบอร์มาที่นี่ เธอจะทำให้นายอาการดีขึ้น ขอบคุณที่มาช่วยทอมวันนี้นะหน่วยลาดตระเวนรถ นายทำได้ทุกอย่าง ถ้านายร่วมมือกันเป็นทีม
Ah.
งั้นลาก่อนนะ
Uh-huh. Huh?
และขอบคุณนะแอมเบอร์ที่มาช่วยทอม ลาก่อนนะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีเบบี้พิกเกิลและเบบี้ชาลีมาเที่ยวทะเลสนุกไหม ดูเหมือนน้ำกำลังขึ้นมานะได้เวลากลับบ้านกันแล้ว ทรอยรถเสียและขวางอยู่บนถนน ดูเหมือนเด็กๆต้องติดกันอยู่ที่ทะเลพวกเธอต้องการความช่วยเหลือนะ เป็นไอเดียที่ดีเบบี้พิกเกิลหน่วยลาดตระเวนรถสามารถช่วยเธอได้
Huh?
สวัสดีหน่วยลาดตระเวนรถทรอยเจ้ารถไฟรถเสียแถวแถวชายหาดเบบี้พิกเกิลและเบบี้ชาลีติดอยู่ที่นั่นและออกมาไม่ได้ช่วยพวกเขาหน่อยได้ไหม
Uh-huh.
I go go.
หน่วยลาดตระเวนรถมาแล้ว เด็กๆตื่นเต้นกันใหญ่เลยที่ได้เจอนาย
Oh.
นายเห็นอะไรเหรอแมท
Huh? Ba ba ba.
ทรอยน้ำมันรั่วนั่นแหละที่ทำให้เขารถเสีย
Hmm?
Bodo babi boo go.
เฮกเตอร์บอกว่าเขากำลังเอาน้ำมันไปให้ทรอย
Uh-huh.
ดูเหมือนน้ำจะเริ่มขึ้นอีกแล้วพวกเธอควรขึ้นไปอยู่ที่สูงๆนะเด็กๆเฮกเตอร์อยู่นี่แล้ว
Oh.
อย่าทำหกอีกนะทรอย ลาก่อนนะทรอย ตอนนี้ถนนโล่งแล้ว แต่ดูเหมือนน้ำขึ้นมาแล้ว เด็กๆเลยติดอยู่บนนั้น ฉันคิดว่าแฟรงค์คิดอะไรบางอย่างออกนะ อย่าเครียดไปนะเด็กๆ แฟรงค์จะดึงเธอขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย สนุกกันไหม พวกเธอปลอดภัยแล้วนะเด็กๆ ทำได้ดีมากหน่วยลาดตระเวนรถ แล้วเจอกันใหม่นะ